การสร้างความประทับใจเมื่อแรกพบเป็นสิ่งที่มีความสำคัญยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ให้บริการ ถ้าเราสามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้มาใช้บริการได้แล้ว ความเชื่อถือ ความไว้วางใจ ความมีมิตรภาพ และความสำเร็จก็จะตามมา แต่การสร้างความประทับใจเมื่อแรกพบนี้ ควรจะสร้างให้สำเร็จภายใน เจ็ด วินาทีแรก น้องๆที่เป็นคุณหมอคุณพยาบาล นักประชาสัมพันธ์พนักงานต้อนรับ แล้วก็พนักงานทุกๆคนนะคะ ลองมาดูว่าเราจะเรียนรู้เคล็ดลับในการสร้างความประทับใจใน เจ็ด วินาทีแรกได้หรือไม่อย่างไรนะคะ เคล็ดลับข้อแรกก็คือ เราจะต้องมีความพร้อมในการให้บริการ เราจะต้องแต่งกายเรียบร้อยสุภาพนะคะ เหมาะสม สะอาดสะอ้าน ยืนหรือพร้อมที่จะให้บริการ ข้อที่สองคือเราควรจะยกมือไหว้หรือพูดสวัสดีนะคะ ก็จะสร้างความประทับใจให้เกิดขึ้น ข้อที่สาม เราจะต้องยิ้มแย้มแจ่มใส ดูสดชื่น ดูสดใส มีความเต็มใจที่จะให้การดูแลนะคะ ข้อที่สี่ เมื่อเรา ยกมือไหว้หรือสวัสดียิ้มแย้มแล้วนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะทราบชื่อเขาได้นะคะ เราก็จะต้องเอ่ยชื่อนะคะ ทักทายชื่อเขาไป เช่น สวัสดีค่ะ คุณสมชายนะคะ ถ้าเราสามารถเอ่ยชื่อหรือจำชื่อเขาได้ สิ่งนี้จะเป็นการสร้างความประทับใจให้กับผู้พบเห็นมากมายทีเดียวนะคะ ถัดไปก็คือนอกจากการเอ่ยชื่อแล้ว เราควรที่จะมีการทักทายถามไถ่ หรือ พูดคุยสารทุกข์สุขดิบบ้างนะคะ เช่น สวัสดีค่ะคุณสมชาย วันนี้อาการเป็นอย่างไรบ้าง สวัสดีค่ะคุณสมศรี ยาที่นำไปทานนั้น ทานได้ไหมคะ อาการดีขึ้นไหม เป็นต้นนะคะ ข้อถัดไปก็คือเมื่อเวลาเราพูดเราจะต้องสบตากับผู้ฟังค่ะ เพราะการสบตานั้นจะแสดงให้เห็นว่าเราใส่ใจ เราตั้งใจ เราจริงใจกับเขานะคะ และข้อสุดท้ายคือข้อเจ็ด เราจะต้องเสนอตัวหรือ แสดงความช่วยเหลือกับเขานะคะ เช่น วันนี้มีอะไรให้ดิฉันดูแล มีอะไรให้ดิฉันรับใช้ มีอะไรที่จะให้ดิฉันช่วยบ้างนะคะ เจ็ดข้อนี้ถ้าเราไปปรับใช้นะคะ ในการให้บริการทุกครั้ง เราก็จะสามารถสร้างความประทับใจให้เกิดขึ้นกับผู้พบเห็นใน เจ็ด วินาทีแรกแน่นอนค่ะ น้องๆลองไปพัฒนาปรับใช้ดูนะคะ เพราะเราเชื่อว่าภาวะผู้นำสร้างได้ค่ะ สวัสดีค่ะ